มีคำถามแทรกมาโอเคครับผมก็ผ่านไปนะครับในช่วงย้อนรอยตำนานมือเดินสายครับสนับสนุนโดยโตโยไทยและก็ไพไม้ฟู้ดการ์เด้นครับส่วนในช่วงของ108,900เรื่องสนุกในช่วงนี้ครับ ขออนุญาตก่อน ก็มาถึงเรื่องราวเกี่ยวกับ นัก Snooker ที่ตอนนี้แหม น่ารักทีเดียวน้องแอมนะครับเพิ่งจะลงหนังสือพิมพ์ไปนะครับเรื่องราวก็มีอยู่ว่าคือตอนนี้มันติดโควิดไง นะครับแล้วก็ไม่มีโต๊ะซ้อมกันนะครับน้องแอมก็เลยต้องไปหาโต๊ะซ้อมนะครับได้ลงข่าวด้วยไม่ธรรมดานะครับก็เดี๋ยวนะอันนั้นตัวหนังสือมันเล็ก <laughs> ซุ่มซ้อมนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับ ซ้อมนะครับ นี่แม่ เอาภาพมาฝากครับก็รู้สึกว่าแม่ ติดตามกันหน่อยติดตามข่าวสารไม่ให้ตกข่าวนะครับก็นำข่าวมาฝากกันนะครับส่วนเรื่องนี้ เรื่องน้องแทนครับนะครับลูกศิษย์อาจารย์เปานะครับอายุเพียง11ขวบนะครับซึ่งไปออกรายการซุปเปอร์เทน ฝีไม้ลายมือผมขอบอกเลยว่าใครยังไม่ดูนะครับที่ซุปเปอร์เทนนะครับขอบอกเลยไม่ธรรมดาจริงๆเด็กคนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับผมตัดคลิปมาให้ดู นะครับ ซึ่งถือได้ว่า ผมชอบมากครับแล้วก็เป็นน้องที่ต้องให้กำลังใจและติดตามผลงานนะครับ เรามาดูกันครับ
ทุเรียนเอาหัวลงหัวรับไม่ใช่นะ
ใช่ครับ
แล้วจะมาโชว์อะไรลูกวันนี้
Snooker ครับ
เลอไปเริ่มเล่นได้ไงลูก
พี่รู้ละ
ก็พ่อพาไปดูเพื่อนๆแล้วผมก็อยากแทงครับ
เหรอ
ไม่แต่ว่าโต๊ะสนุกอะมันก็สูงนะกับเด็กอายุแค่11ขวบเองอะแล้วหนูยืนถึงเหรอลูก
ก็ขึ้นเก้าอี้แทงครับ
ตอนที่เริ่มอายุเท่าไหร่
7 ขวบครับ
เล็กกว่านั้นอีกเหรอ
เล็กกว่านี้อีก
แล้วคุณพ่อตอนที่เราบอกว่าเราอยากเล่นเนี่ยคุณพ่อเขาว่าไงบ้างครับ
พ่อถอดไม้ให้แทงเลยครับ
เหรอ
เหรอ
ครับ
ง่ายๆงั้นเลย
ครับ
แล้วใครเป็นคนสอนตอนแรกครับ
พ่อครับ
พ่อสอน
อืม
ครับ
แล้วจนทุกวันนี้พ่อก็ยังเป็นโค้ชให้เราอยู่ป่ะ
ไม่ใช่ครับ
เป็นใครแล้วตอนนี้
อาจารย์เปาโพธิ์สามต้นครับ
ไปฝากเนื้อฝากตัวกับอาจารย์ได้ยังไงลูก
ก็ผมแทงดีขึ้นพ่อเลยพาไปหาอาจารย์ครับ
แล้วอาจารย์ก็รับเลย
ไม่ครับ
อ้าว ยังไง
เขาทดสอบให้ผม
อ๋อ
แล้วผ่านไหมโดนทดสอบ
แล้วก็
ผ่านครับ
ผ่านเลยเหรอทีเดียวเลยเหรอ
ครับ
เออ
แล้วเสียค่าเรียนไหมฮะ
ไม่ครับ
อ่า
เอ้าทำไมเขาอาจารย์ไม่เก็บค่าเรียน
อ๋อ
ก็อาจารย์มาคุยกับครอบครัวผมอาจารย์รู้ว่าครอบครัวผมจนครับ
อ๋อ
เคยไปแข่งหรือยังลูก
เคยครับ
รายการไหนที่ภูมิใจที่สุด
ดิวิชั่น 1ครับ
คือเป็นรุ่นเล็กเหมือนกันอย่างนี้ป่ะลูก
โอ้
ไม่ครับแข่งกับไม่มีรุ่นครับ
เฮ้ย
ผู้ใหญ่ก็แข่งกับเราเงี้ยเหรอ
ครับ
แล้วผลเป็นไงลูกตอนนั้น
ตกรอบแรกครับ
ทุเรียนเอา
ครับ
หัวลงหัวรับไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
โอเค ก็คืออย่างนี้ครับ ในช่วงแรกเนี่ยใครที่ยังไม่เคยเห็นน้องแทนเนี่ยจริงๆแล้วคุณดูในเฟซของอาจารย์เปาเนี่ยก็จะเห็นครับว่าพัฒนาการของน้องแทนเป็นยังไงแต่จริงๆแล้วผมบอกตรงว่าเด็กคนนี้น่าจับตามองมากครับนะครับแล้วก็ฝีไม้ลายมือเดี๋ยวไปดูกันครับว่า ถูกเขาเรียกอะไรมีการคัดเลือกยังไงนะครับไปชมกันต่อ
ต้องอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับน้องแทนนะครับ เรื่องแรกเนี่ยน้องเพิ่งไปผ่าตัดใต้ลิ้นมา
อ๋อ
คือมีอาการพังผืดใช่ไหมลูก
ครับ
แล้วผ่านานยังลูก
2-3 เดือนแล้วครับ
อ๋อ
นี่กำลังฝึกอยู่เพื่อพูดให้คล่องขึ้นนะครับนี่เรื่องแรก เรื่องที่สองคือที่ไปแข่งเนี่ยจริง ๆ แล้วอาจารย์ยังไม่อยากให้แข่ง อยากให้ฝึกซ้อมเต็มที่ก่อนแล้วแข่งปีหน้า แต่ว่าพ่อแม่อยากให้ไปลอง
อ๋อ
ก็ดีเหมือนกันได้ไปเรียนรู้ประสบการณ์นะลูกนะไปดูว่าในการแข่งขันจริงๆเนี่ย
ครับ
มันยากกว่าการซ้อมอย่างไร แต่จริงอาจารย์บอกให้รอไปเมื่อไหร่ลูก
ปีหน้าครับ
ปีหน้านะครับทีนี้ที่เขาบอกว่าวันแรกไปเรียนกับอาจารย์เปาอ่ะอาจารย์เปาบอกว่าให้ลองทำให้ดูก่อนว่าทำได้ไหม
อืม
อ่า
ดึงขาวไปกินอีกลูกได้ไหมวันนั้นนะครับมีบันทึกคลิปไว้ด้วย
อืม
อ๋อ
เอ้ย
อ๋อเหรอ
เหรอ
เดี๋ยวนำมาให้ชมครับแทนลูกยืนตรงนี้ครับ
เฮ้ยขอดูหน่อยจี
ทีมงานครับขอชมคลิปครับ
อุ๊ยตัวน้อยอ่ะ
ตัวเล็กมากอ่ะ
นี่ครับ
เฮ้ย
แทงชมพู
7 ขวบพอครูพี่
แทงชมพูแล้วกินดำต่อครับ
โอ้โห
ถ้าหนูแทงดำลงหนูจะเป็นแชมป์โลกนะครับ
โอ้โหดูตัว
ไม่เพิ่มแรงกดดันนิดหนึ่ง
ดูดิ
ตัวน้อยอ่ะ
<laughs> ตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับคุณผู้ชม
เล็กนิดเดียวครับ ไม่เยอะ
เด็กมากเลยแต่ดูการออกคิวดู อ๋อ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เปียก ตัวน้อย
แทนลูกตอนนั้นกี่ขวบอ่ะสัก3
ชอบอ่ะ
ปีที่แล้วไหม
ครับ ประมาณ 7-8 ขวบครับ
7 ขวบ 8 ขวบโอ้
ประมาณ 7-8 ขวบแต่ก็แทงมั่นใจนะ
ใช
แล้วดูแทง่เร็วนะ
เออ
โอ้ไม่
แม่แค่7ขวบเองนะครับ 7-8 ขวบเองนะครับก็ถือว่าเป็นการทดสอบฝีมือนะครับทีนี้ แน่นอนรายการ Super Ten เนี่ยมันจะมี วิธีการทดสอบบททดสอบนะครับซึ่งบททดสอบนั้นแต่ก่อนไปถึงบททดสอบเนี่ย ก็มีการทดลองก่อนเดี๋ยวไปดูฝีไม้ลายมือของน้องแทนกันครับ
อันไหนก็ได้ครับ
อันนี้น่าจะหัวดี
คนเก่งไม่สนใจเรื่องอาวุธ
อันนี้เขาให้แทงดำนะครับ
ดูท่าแทงก็รู้
แทงดำกับพี่ป๋อง
หยอก
นะครับ
ชิงดำกติกา
ชิงดำ
แทงดำลงก่อนชนะแล้วถ้าเกิดใครแทงแล้วขาวเปลี่ยนลงหลุมคนนั้นแพ้
แล้วถ้าใครแทงแล้วสักหลาดขาด
ก็
จ่ายตังค์ก็ด้วย
500 พันหนึ่งแล้วแต่ที่เขาจะบอก ใครเปิดก่อนนี่ฮะ
ให้น้องก่อนเลยครับ
เปิดก่อนลูก
ต้องนี้ใช่ไหมครับ
แล้วแต่หนูจะตั้งเลยลูกตั้งได้เลือกตั้งได้
เอาไปจ่อเลยก็ได้ลูก
ได้ครับ
<laughs> เอาจริงเอาจริง ดูนะครับดูนะครับ
<laughs>
<laughs> โอ้โห
เจ๋งอ่ะพี่ป๋องครับครับตาพี่นะครับ
ถือว่า พี่ป๋องนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะแบบว่ามาถึงตบแดงตบดำชิงดำนี่ขึ้นมาถึงไม่ธรรมดานะครับยากนะครับลูกนี้ ตั้งจุดดำแล้วก็ขาวอยู่ในหัวกะโหลกนะครับแทงทีเดียวตบลงเลยนี่ยากว่ะเฟรมยาก <laughs> เฟรมยังบอกผมยังบอกยากเลยผมยังไม่เคยแทงลงเลยเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวมาดู ช็อตต่อไปนะครับว่าน้องแทนเอาอะไรมาโชว์นะครับ
ตั้งภารกิจครับ
มีภารกิจให้ทำ
ก็ลงง่ายอยู่
ไม่ธรรมดาครับน้องแทนนะครับ
ต้องชิง
ลูกศิษย์อาจารย์เปาอาจารย์เปาเป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือดีมากครับแล้วก็เทคนิคสูงนะครับดูลูกศิษย์ก็พอ
ยังตั้งอุปกรณ์ไม่หมดครับ
ต้องดื่มน้ำไปด้วยเหรอฮะ
แก้วไม่ได้ไว้ดื่มน้ำคืออันนี้เป็นอุปสรรคนี่
อ๋อเหรอ
อุปสรรคให้เขาไม่สามารถจะมาล้อชิงตรงนี้ได้คือกันไว้
ดูนะครับดู
แทนลูกแทงครั้งเดียว ให้แดงลง2ลูกเราจะทำยังไงครับ
แทงลูกแดงแล้วโค้งมาเตะอีกลูกหนึ่งครับ
นี่
เอาลูกไหนไม่เตะลูก
สลาวุธดูไว้
แทงแดงแดงหลุมนั้นลงแล้วก็ขาวไปเตะหลุมนั้น ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแทนครับให้โอกาสทำสิ่งนี้2ครั้งลูกพลาดได้1ครั้งนะพวกเราครับขอกำลังใจกับน้องแทนด้วยครับ
ได้ครับ
โอกาสครั้งที่1พร้อมไหมลูก ไปครับ ไปแล้วครับ
นี่ภารกิจแรกนะครับภารกิจแรก ภารกิจแรกนะครับของน้องแทนนะครับนี่ นะครับ เป็นการแทงติดไซส์ด้วยนะครับ ถือว่าเป็น trick shot นะครับไม่ธรรมดา นะครับ
นี่คือภารกิจแรกนะครับโจทย์ต่อไปครับ trick shot ยากขึ้นอีกครับทีมงานครับมาครับ
อันนี้ก็แบบยากมากนะ
เออใช้ได้ใช้ได้โอเคนะ
นะ ฝีมือนะ
และนี่คือ อุปกรณ์เพิ่มเติมครับ
ชอบผมชอบน้องแทน ดูเป็นเด็กที่ มีพรสวรรค์มากๆครับ นะครับแล้วก็
โอ้โห
ด้วยได้อาจารย์ดีด้วยครับแล้วก็เทคนิค
เดียวอยู่แค่นั้นน่ะ
แพรวๆ
นักฟุตบอลข้ามกำแพงนะ
นะครับ
อ๋อ
แม่นมากนะจริงๆแล้วผมดูหลายคลิปนะครับ
ท่านผู้การครับโจทย์นี้คือให้น้องแทงครั้งเดียวให้แดงลงหลุมและดำลงหลุมด้วย
ช่วงก่อน
โอ
อุปสรรค้คือมันมีช่องอยู่ตรงนี้ครับหนูจะแทงไงลูก
ทางคุณปูม้วนไปเตะครับ
สกรูฉีกนี่คือระดับโลกนะ
พี่เคยดู
สกรูฉีก
พี่เคยดู
ทำยังไงพี่หอยครับพอจะสาธิตได้ไหมครับ
ช่วงเตรียมตัวก่อนมา
สกรูฉีก
เดี๋ยวคือเขาแทงขาวไปแดงลงปั๊บเนี่ย
ซูเปอร์เทน
ซ้อม
ขาวเขาฉีกไปทำให้แก้วล้มทุกใบก่อน แล้วค่อย
พี่หอยนี่ก็
ให้สีดำมันร่วง เรียกสกรูฉีก
<laughs> ออกแนวมั่วนิดหน่อย
ฉีกแก้วออกก่อน
สกรูฉีกก็ฉีกแก้ว
แล้วเนี่ยถ้าดิฉันเล่นเป็นนะฉันอยากให้ตัดสองคนนี้ทิ้งไปเลยอะค่ะ
ขอบคุณจ้ะ
อันนี้ยากครับยากผมขอโอกาส3ครั้ง
นี่บอกว่าแบบทดสอบสุดยอด
โอกาส 3ครั้งลูกโอกาส3 ครั้งนะครับ
คุณชัยวัฒน์
พวกเราครับขอกำลังใจกับน้องแทนครับ
นะ สลาวุธมา
สราวุธบอกดูเทปนี้แล้วนะ
โอกาสครั้งที่1ครับ ไปแล้วครับ โค้งโค้งโค้งอุ้ย
เกือบแล้วไม่พอ
โอ้โห
แทงดีนะออกคิว
โค้งคือโค้งเลย
โอ้ย
ดูสิ โหผมดูเทปผมดูช็อตที่แบบว่าอาจารย์เปาเขาเอามาให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นการช่วงซ้อมแล้วก็พยายามแทงหกแดงหมดโต๊ะหรืออะไรต่างๆนานา
แทนลูกโอกาสเราเหลือ
น้อง แทงดีมากครับคุณผู้ชม
โอกาสครั้งที่2ครับ
นะครับซ้อมโอ้โหคมมากเลยแม่น
ไปแล้วครับ
นี่โอ้โหสกรูหนักด้วยลูกนี้
โอ้โห
น่ารักมากเลย เดี๋ยวผมจะเฉลยครับใครที่ดูแล้วก็คงจะทราบนะครับแต่ใครที่ยังไม่เคยดูก็คงไม่ทราบว่าน้องแทนไปทำภารกิจเนี่ยเพื่ออะไรนะครับ ให้ทายไม่รู้ไม่รู้
อย่างเท่
โอ้โหนี่คือ trick shot เนี่ยทำให้เราเห็นว่า
จ้า
ทักษะฝีมือเขาเป็นอย่างไร
พื้นฐานดีมาก
อ่า
แต่เวลาเล่น Snooker จริงๆเนี่ยสำคัญมากคือต้องแม่นยำขวัญใจก็คือ
อ่า
PFF1 เราจะท้าโจทย์โจทย์หนึ่งซึ่งรายการเคยท้า PF ครับนั่นคือให้กวาดแดงให้หมดโต๊ะโดยทีมงานจะตั้งแดง6ลูก และนี่คือภารกิจสุดท้ายครับทีมงานครับเชิญครับ
ก็คืออย่างนี้ครับ ภารกิจสุดท้ายเนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่พี่ซุปเขาอธิบายว่าเคยท้า F ไปแล้วนะครับ F เนี่ยถูกบังคับว่าต้องแทง หลุมเดียวนะครับถ้าเลือกหลุมแล้วต้องแทงให้หมดแต่ว่าแดงทุกลูกต้องลงหลุมเดียวกันแต่เขาก็จะ ให้ความสะดวกกับก็คือเด็กอ่ะนะสำหรับน้องแทนก็คือให้แทงหลุมไหนก็ได้แต่เดี๋ยวดูครับว่าไม่ใช่ง่ายเลยนะไปดูพร้อมๆกันครับว่าสุดยอดจริงๆน้องแทนผมชอบมากเลยชอบจริงๆ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับ
ทั้งน้ำแทนครับ
ไปดูพี่เอฟก่อน
เริ่มต้นนะครับผมใช้ F เปิดก่อนเปิดด้วยกันเอาขาวมากระแทกแดงพอหลังจากกระแทกแดงเสร็จปุ๊บแล้วให้ F เลือกว่าจะแทงหลุมไหน
ค่ะ
แล้วต้องเลือกหลุมนั้นตลอดทั้ง6ลูกครับ
ดู F ก่อนนะดู F ขึ้นเขาเรียกขึ้นแบบขึ้นมีครู <laughs> ขึ้นเป็น
ครูฉีกครับกินลูกล่างครับ
โอ้โห
ลูกขวาล่าง
อันนี้เป็นรายการ Super Hundred ครับเป็นเทป
เบาๆครับ
เขาไม่ได้แบบแทงแรง
Snooker ไม่ต้องแทงแรงนะครับถ้าแทงเป็น
ชิง
ขาวห้ามโดนชิงวะเนี่ย
<laughs> ต้องบังคับขาวห้ามโดนชิ่งนะ
ขาวฟาชิงครับมา
กลับมาเข้าใน
ได้ยังได้อยู่ครับ ไปแล้วครับ
อ๋อนี่ F แทงหมดเลยนะ F เอาขาวลงด้วยมาดูน้องแทนกันครับ
เพียงแต่ว่าการแทงต้องแทงไม้เดียว ไม่นับไม้เปิดนะครับ และโจทย์นี้ค่อนข้างยากและกดดัน
ครับ
เราให้โอกาสน้องแทนแค่ครั้งเดียว
<laughs>
พลาดไม่ได้เลย
อ้อมอารี
ให้เยอะนะให้ครั้งเดียว <laughs> ห้ามพลาดเลย
เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยน้องตั้งใจจะลงแข่งจริงแล้วในสนามจริงจะมีแรงกดดันเยอะมากตรงนี้เป็นการฝึกเป็นการเรียนรู้ให้ก้าวข้ามภาวะถูกกดดันเปิดเลยก็ได้นะลูกแต่ดูว่าแดงจะไปอยู่ตรงไหนบ้าง
ครับ
มาชมพร้อมๆกันครับน้องแทน
กระจายขนาดไหนครับไม้เปิดไม่นับนะครับ
ครับ
แทนพร้อมนะลูก
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ปัง
เปิดกระจายแดง้นะครับ
<laughs> โอ ไปกระจายเลย
เนี่ยนี่คือความยากแล้วครับเพราะไม่รู้ว่าแดงไปอยู่ตรงไหนบ้าง
แล้วดูลูกสองแดงสองแดงลูกสองลูกนี้ยืนอยู่ข้างชิ่งนะครับ
ทีนี้ เริ่มเข้าสู่ภารกิจแล้วครับจากการแทงครั้งนี้นะครับต้องต่อเนื่องแล้วก็ต้องลงลูกครับพลาดไม่ได้แม้แต่ลูกเดียว
ใช้เล็ดดีด้วย โอ้โหไม่ธรรมดา ใช้เล็ดดีด้วยดูไม่ถึง
ลูกแรกต้องใช้เลสครับ ไม่
ตัวน้องนิดเดียวอะ
ตัวต่อ
ต้องใช้เลสต่อใช่ไหมลูกเชิญครับ
ครับ
ไม้คิวพี่ป๋องมีต่อด้ามได้ไหมครับ
<laughs> ผมมี 4-5 ท่อน
อยากให้ใคร
คือเป็นไม้เดียวกันแล้วมันหัก
โอ้โห สนับสนุนอาจารย์เปากับน้องแทนจริงๆแบบว่า
มันจะโดนโต๊ะ
โอ้โหผมว่าน้องแทนนี่
ลูกนี้ แดงหลุมมุมครับ
ห่างเช้งดีเขาเรียกว่าโง่เฮงดีโง่เฮงดีไม่ให้ห่างเช้ง
ศัตรูหยุดครับ
ไม่มีโดนมุม
จังหวะนี้กินแดงได้ไม่ยากครับแต่ต้องลุ้นให้
แทงดีกับผมอีกนะ
แดง
แม่นโอ้โหแม่นจริงๆแม่นจริงๆ
แต่ก็มีลูกยากบางลูกที่มันติดขอบอยู่นะ
แม่นจริง
ใช่ครับ
ลูกนี้
มีอยู่2ลูกครับต้อง
ชวนผมเล่นผมเล่นนะแต่ชวนไปเล่นทอยตุ๊กตา <laughs> ชวนไปวิ่งแข่งอย่างเงี้ยได้ไม่กล้าเล่นด้วยแม่นจริงๆ
ตัวก็ยังเล็กอยู่ ต้องเขย่งเท้า
ขย่งสุดเท้า
ดูสุดปลายคิวเลยโอ้โห แทงสุดปลายคิวเลย
แทงต่อนะครับ
หน่วยก้านดีมากเลย
หลุมมุมครับ
ดูหลุมมุม ปากโอ้ออกคิวดี
เฮ้ยโอ้สวยมากครับ
แม่
โอ้
รู้สึก
แบบสวยๆเลยนะ
อยากให้มีเด็กแบบนี้อยากให้อาจารย์เปาปั้นเด็กแบบนี้เยอะๆนะ
แถวสูงครับ
อาจารย์เด็กคนไหนอยู่กับอาจารย์เปานี่เก่ง ส่วนใหญ่จะ
ขาวต้องมาข้างครับ
เกือบ 100% นะครับหลายคน
ข้างชิด
โอ้โห
ครับ
สวย
เอาละมาถึงลูกยาก2ลูก
ผมว่ายาก
ลองดู
ไม่รู้ว่าจะ ไปตรงนั้น
ไอ้ลูกนี้ไม่เท่าไหร่
แล้วใช้เล็กด้วยนะ
ถึงไหมลูก
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงนะครับ
<laughs>
ด้ามต่อนี่ยังไม่พอเลยครับต้องด้ามที่ยาวขึ้นนะครับคือจังหวะการเปิดตอนแรกครับลูกมันกระจายครับ
คุณพ่อกับคุณแม่นะครับ
คือตอนนี้ไม่ใช่แค่ต่อแค่ด้ามแทงนะครับเลสมันก็ยาวไม่พอครับต้องต่อด้ามด้วยครับ
ต้อง ดูโอ้โห
จังหวะแทงลงไม่น่า
เขาเรียกอะไร
ขาวอยู่ไหนครับนั่นแหละ
ท่วงท่าธรรมะทแมงอ้าว
สวยงาม
ลูกนี้
ลูกนี้
เหลือลูกสุดท้ายเนี่ยมันยากมากนะลูกนี้
ยาก
เหนื่อยครับ
คือมันทางลงมันคือแค่หลุมนั้นเท่านั้นเลยใช่ไหม
ลูกยากอ่ะลูกนี้
มันยากคือ มันไกลพอสมควรครับ
โอ้โหแทงหายเลย
ดูอีกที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  โอ้โห โหดมากเลย <laughs> โหดจริงๆ
โอ้โหสุดยอดครับน้องแทนครับ
โหดจริงๆ
และนี่คือความหวังใหม่ของวงการ Snooker เรานะครับ
ไม่เล่นด้วย
โอ้ โห โหด โหดมากเลยครับน้องแทนผมขอบอกเลยน้องแทนดีมากครับแล้วก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมน้องแทนเนี่ยก่อนหน้านี้น้องแทนคือมีปัญหาเรื่องเป็นผังผืดนะครับต้องไปผ่าตัดมานะครับแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยผมได้ดูคลิปที่อาจารย์เปามีโพสต์ไว้นะครับว่าน้องแทนมีการซ้อมเตรียมตัวนะครับโหแม่นมากเอาเป็นว่าถ้าชวนผมเล่นผมไม่เล่นอ่ะโอ้โหแทงดีจริงๆเห็นไหมฮะลูกเมื่อสักครู่ไม่ใช่ง่ายนะผมขอบอกไม่ใช่ง่ายนะ อย่าแตะด้านข้าง โอเคคำว่ารูเล็กอ๋อโอเค ก็คือ ลูกข้างเมื่อสักครู่นี้บอกตรงๆว่า ไม่ใช่แทงง่ายเพราะว่าเป็นเหลี่ยมออกเป็นเหลี่ยมไกลนะครับแล้วก็ blind spot ด้วยนะครับก็คือมองไม่เห็นหลุมแต่ว่าก็มันก็แนวเดียวกันซึ่ง ส่วนใหญ่ถ้าไม่แม่นจริงก็แทงลงยากนี่แทงกลางรูเลยบุ๊บหายไปเลยนะครับเด็กคนนี้นี่ ถือได้ว่า ไม่ธรรมดาแล้วก็ชื่นชมครับชื่นชมทั้งอาจารย์ผู้ฝึกสอนครับอาจารย์เปาโพสามต้นนะครับลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากนะครับใครที่อยากจะเรียนก็ไปเรียนได้กับอาจารย์เปานะครับก็ลอง search หาดูใน Facebook นะครับแล้วก็นี่คือ น้องลูกศิษย์อาจารย์หนึ่งในลูกศิษย์ของอาจารย์เปาที่ผมเชื่อได้ว่า จะต้องมีอนาคตที่สดใสและก็ต้องขอความแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็อาจารย์เปาด้วยครับนะครับแล้วก็ขอให้น้องแทนเนี่ย ยังคง รักในเกม Snooker แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จจริงๆผมตามเชียร์นะครับเป็นกำลังใจให้อะไรเนี่ยคุณเบสบอกว่าอยากให้พี่ปั่นทำคลิปสอนสนุก ทีละคลิปสั้นๆ มากกว่า trick shot ก็คืออย่างนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ย ในการสอนสนุกเนี่ยแต่ละคลิปเนี่ยผมบอกว่า มันเยอะอะ จริงๆต้องมีคำถาม ถามมาว่าลูกนี้มันจะยังไงเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ถึงผมจะเป็นผู้ฝึกสอนก็จริงนะแต่ผมต้องเจอปัญหาก็คือ คุณแทงไม่ได้แต่ส่วนเรื่องการสอนมันก็สอนไปตามลำดับนะครับแต่ว่าลูกนี้มันต้องแทงยังไงอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้น้องเขาแทงสกรูลอดแก้วเห็นไหมฮะช่องนั้นก็คือต้องแทงสกรูให้หนักนะครับมันถึงจะยอมม้วนนะครับ speed คิวต้องเร็วนะครับ ตำแหน่งหัวคิวต้องได้ว่าจุดนี้จุดนี้นะครับซึ่ง Snooker มีเป็นล้านเหลี่ยมคุณขยับนิดนึงมันก็คือหนึ่งเหลี่ยมละถูกไหมฮะขยับ แค่ครึ่งลูกก็เปลี่ยนเหลี่ยมละนะฮะมันถึงบอกว่าโอ้โหทั้งโต๊ะนี่มันมีแต่เหลี่ยมทั้งนั้นเลยนะครับสิ่งสำคัญคุณต้องออกคิวตรงนะครับผมถึงพยายามย้ำอยู่เสมอว่า ให้คุณดูเป็นตัวอย่างนัก Snooker ที่มาสัมภาษณ์ทุกคนเน้นในเรื่องของการส่งคิวตรงนะครับเพราะฉะนั้นพยายามซ้อมลูกตรงนะครับให้คุณส่งคิวให้ได้มาตรฐานพยายามดูว่าตัวเองส่งคิวไปแล้วเนี่ยปลายคิวมันชี้ออกด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับหรือว่าคุณพลิกคิวหรือเปล่านะครับอาจจะดูศรก็ได้นะครับว่าศรคุณบิดไหมนะครับบิดไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับแสดงว่าข้อมือคุณไม่ตรงนะครับก็ลองสังเกตดูนะครับเดี๋ยวคุณต้าผมตามให้นะครับผมพอดีผมไม่กี่วันที่ผ่านมาเจอคุณกิ๊กพิษโลกแล้วเพิ่งจะคุยกันนะครับเผอิญผมไม่ได้ติดต่อผมเองก็เบรกเลยพอดีมีอย่างอื่นต้องทำก็เลยต้องทำนะครับก็ตามให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะ แม่ นะครับก็ถือได้ว่าเป็นในเรื่องของ นัก Snooker ที่น่าติดตามอีกคนหนึ่งเอาใจช่วยกันครับคุณสราวุธอยากเจอน้องแทนครับอ๋อ มาคุยกันเรื่องกระทู้หน่อยนะครับส่วนเรื่อง trick shot ก็คืออย่างนี้ครับผมอยากให้ทุกคนดูแล้วศึกษาว่าจริงๆ Snooker นอกจากเล่นเป็นเกมการแข่งขันนะครับก็ยังมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับทั้ง trick shot นะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าการเล่นเนี่ย ถ้าคุณทำ trick shot ได้เนี่ยคุณจะเข้าใจ Snooker ได้มากขึ้นเพราะคุณยิ่งถ้าคุณสามารถสร้าง trick shot ของตัวเองได้นะครับแสดงว่าคุณเป็นคนเข้าใจกระบวนการในการแทง Snooker มากขึ้น Snooker เนี่ยจะเก่งเนี่ยต้องประกอบไปด้วยหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเทคนิคแท็กติกทักษะนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับความเข้าใจนะครับถ้าคุณเข้าใจอะไรมากๆคุณก็สามารถสร้างสรรค์มันได้หลากหลายนะครับคุณไปดู trick shot ของฝรั่งนะครับแต่ผมส่งเสริม Snooker ของไทยครับก็ถึงให้อาจารย์แกะทำ trick shot มานำเสนอในรายการนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็น guideline ให้หลายๆคนได้ลองทำดูบ้างนะครับเพราะว่า trick แต่ละอันนั้นก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับก็ถือได้ว่าเป็นการแนะนำมาคุยกันหน่อยเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ นะครับ นี่คุณสราวุธบอกว่าสวัสดีครับพี่ปานและทีมงานสวัสดีครับนะครับมาดูหน่อยนะครับอ๋อ นะครับ ก็ใครอยากจะให้รายการนำเสนออะไรก็แนะนำมาได้ครับยินดียินดีนะครับส่วนเรื่องทำคลิปเดี๋ยวผมจะพยายาม นะครับจะพยายามดูว่ามีคลิปอันไหนหรือว่าที่จริงมีผู้ฝึกสอนหลายท่านนะครับมีผู้ฝึกสอนหลายท่านนะครับได้ทำคลิปไว้เยอะแยะเลยนะครับจริงๆผมก็จะอาจจะเอานำมาเปิดนะครับเพราะว่าจริงๆทำแล้วก็ไม่ต้องไปทำซ้ำนะครับอ่ะปีใหม่แล้วคนไหนได้คิวแล้วมีสิทธิ์ลุ้นใหม่ไหมครับโอเคติดตามกันนะคุณวันชัยนะติดตามกันครับ นะครับว่าวิธีการจะเป็นยังไงแล้วจะแจกเมื่อไหร่นะครับ คนนี้ใครเนี่ย กอล์ฟนีโอ โอ้ถ้าใครเจอ God Member นะครับ God Member นะครับที่เชียงใหม่ฝากบอกว่าผมถามถึงนะครับให้ช่วยติดต่อผมมาหน่อยนะครับ นะครับ คุณสงกรานต์นี่ก็ เป็นนัก Snooker ที่หน้าตาดีมากนะครับทำไมไม่ไปเดินแบบมาเล่นสนุกทำไมเนี่ย <laughs> ฮะ เดี๋ยวผมดูคำถามที่ ข้อความที่ไม่มี ยังไม่ได้คุยถึง นะครับ นี่คุณเบสบอกว่ายุคก่อนไม้คิวคงไม่เน้นสวยนะครับเน้นใช้คือจริงๆหยิบมาแทงได้อันไหนก็ใช้อันนั้นแหละคุณเบสนะครับไม่ค่อยซีเรียสกันในเรื่องของความสวยนะครับผมเองนะกว่าจะเก็บเงินซื้อไม้คิวได้โอ้ย บอกตรงๆ700 บาทนี่หาแทบตายนะครับไม้คิวอันแรกผมนะครับซื้อในราคา700 บาทครับ นะครับก็เล่นสนุกกาสะสมมา30-10นะครับ <laughs> ขอบอกนะครับก็ไม่มีเงินเหมือนกันก็สะสมมาด้วยการเล่นนะครับแล้วก็ได้ซื้อนะครับเป็นไม้คิวอันแรกนะครับ ก็ลุงหนานนะครับลุงหนานนะครับ เป็นเมเปิลเหมือนกันนะครับ
โจเดวิสมีไหม
โจเดวิสไม่มีปัญญาครับ เพราะว่าตอนนั้นโจเดวิสเป็นหลักพันนะครับ
แพง
แพงใช่แพงจริงๆนะครับ <laughs> นี่บอกเมื่อกี้พี่ตีเล่าไปถึงเรื่องการวางยาเลยแหมบอกว่าต่อไปไม่ไกลก็ต้องระวังนะมันมีจริงๆมีจริงๆนะครับ มีจริงๆสมัยก่อนนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้สุภาพอย่างที่ผมบอกแหละนะครับเดี๋ยวนี้สุภาพนะครับ นี่คุณสลาวุธบอกน้องแทนเก่งเก่งมากนะครับเก่งจริงๆครับเก่งจริงๆน้องคนนี้น่าติดตามผมอะเชียร์ตั้งแต่น้องแก ตอนยังไม่ผ่าตัดแบบตั้งแต่เห็นแล้วฮะเห็นอาจารย์เปาท่านโพสต์นะครับโอ้ผมชอบมากนะครับ นี่บอกว่าน้องแทนเปิดแรงครับ แดงไปไกลเลยยากนะครับแต่ว่าแม่นสุดๆนะครับนี่ จริงครับจริง ไหนคุณชัยวัฒน์บอกว่าอะไรน้องแทนต่อเม็ดหนึ่งหยุด ใช่โอ้ไม่กล้าไม่กล้านะครับ นี่อะไร อยากให้สัมภาษณ์นัก Snooker สาวบ้างใครล่ะ ฮะใครอ่ะแนะนำมาสิ แนะนำมาสิอ๋อแต่ว่าเดือนหน้าอาจจะมีคิวครับผมมีคิวขอคิวไว้ ไม่ใช่ขอไม่คิวนะขอคิวสัมภาษณ์ไว้นะครับสวัสดีคุณสุรสิทธิ์ด้วยนะครับแหมดีใจจังเลยที่คุณสุรสิทธิ์เข้ามาดูด้วยนะครับ สบายดีนะครับ ผมขอคิวก็คือ จะมาให้ความรู้ครับเป็นกรรมการนะครับก็คือเป็นกรรมการสาวสวยเลยนะครับ เดือนหน้านะครับผม แต่ยังไม่รู้ว่าวันไหนนะครับบอกไว้ก่อนอ้าว <laughs> มีใครไปฝึกหรือยังนะครับบอกว่าเสร็จงานที่บ้านแล้วนะครับคุณสงกรานต์บอกว่าจะรีบไปฝึก แบบพี่ อ๋อโอเคนะครับก็ลองไปทำดูนะครับไปฝึกดูนะครับอะไรที่มีประโยชน์ทางรายการก็ ลองไปฝึกดูนะครับอยากให้สัมภาษณ์ อาจารย์ลมสุรินทร์ อ๋อ ได้โอเคเดี๋ยวจะไปทาบทามนะครับเพราะจริงๆก็เคยทาบทามมาแล้วแต่ช่วงนั้นอาจารย์ไม่ว่างอาจารย์มุงหลังคาที่บ้านอยู่ ช่วงนั้นโทรไปขอคิวอาจารย์อาจารย์บอกว่าไม่ว่างเลยกำลังมุงหลังคาที่บ้านอยู่กำลังแกกลับไปอยู่บ้านช่วงหนึ่ง แกก็ไปมุงหลังคาอยู่ผมก็เลยโอเคครับผม